สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของระบบควบคุมเครื่องอบข้าวอัตโนมัติตามค่าความชื้น ควบคุมด้วยตัว Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมเราจะใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง แบบ ไอ สแควร์ ซี ครับเพื่อประหยัดพอร์ตในการใช้งานของตัว Arduino Uno ของเรานั่นเองครับโดยเซ็นเซอร์นะครับที่จะทำให้ในการวัดค่าความชื้นและอุณหภูมินะเราใช้ ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง ครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์นะครับในการวัดค่าความชื้นและอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีความแม่นยำสูงครับทำการ interface กับตัว Arduino Uno นะครับร่วมกับตัวรีเลย์ขนาด หนึ่ง Channel ครับที่จะทำหน้าที่ในการตัดต่อวงจรเปิดปิดพัดลมนั่นเองครับโดยเราจะทำการต่ออนุกรมกับตัวพัดลมระหว่างขา เอ็น โอ และขา Common หรือว่าขา คอม ของตัวรีเลย์ของเรานั่นเองครับเมื่อตัวนะครับความชื้นนะครับหรือว่าเซ็นเซอร์ความชื้นของเรานั้นสามารถที่จะทำการวัดค่าความชื้นของข้าวได้มากกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับก็จะสั่งให้ตัว Arduino Uno นั้นส่ง logic มาที่ตัวรีเลย์ของเรานะครับทำให้รีเลย์ของเรานั้น on ครับทำให้กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรผ่านตัวพัดลมและหน้าสัมผัสของรีเลย์ทำให้พัดลมทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดค่าอุณหภูมิและความชื้นต่ำกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์นั้น off ครับก็จะทำให้พัดลมนั้นหยุดหมุนครับเป็นการลดค่าความชื้นของข้าวนั่นเอง ในขณะที่นะครับจอ แอล ซี ดี ของเรานะครับก็จะทำการแสดงในส่วนของตัวค่าอุณหภูมิและความชื้นนั่นเองครับโดยในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนของตัวค่าความชื้นเท่านั้นครับในการประมวลผลในการเปิดปิดรีเลย์นั่นเองครับสำหรับแหล่งจ่าย power supply ของเรานะครับเราสามารถจะใช้ได้สองแบบครับนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งแบบแรกก็จะเป็น ยู เอส บี แบบนะครับ Type B ที่เสียบเข้ากับบอร์ดนะครับโดยใช้แรงดัน ห้า โวลต์ อาจจะมาจากที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่า power bank ก็ได้นะครับที่มีแรงดันไฟออกมา ห้า โวลต์ เป็นแบบ ยู เอส บี นะครับกระแสนะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่ง แอมป์ครับหรือจะเสียบเข้าสู่ ขั้วในส่วนของตัว ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับส่วนแบบที่สองครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Jack Adapter นะครับโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะครับกระแสไม่ต่ำกว่า หนึ่ง แอมป์เช่นกันครับโดยสามารถที่จะใช้แรงดันได้ระหว่าง เก้าถึงสิบสอง โวลต์ แต่ว่าถ้ามีข้อแม้ครับตัวแจ็คตรงนี้ห้ามสลับขั้วกันเด็ดขาดครับโดยต้องมีขั้วในเป็นบวกขั้วนอกเป็นลบนะครับสำหรับการใช้งานครับในที่นี้ครับผมผมจะลองใช้ในส่วนของตัวนะครับค่าแรงดันจากนะครับขั้ว ยู เอส บี จากคอมพิวเตอร์นะครับเป็นการจ่ายวงจรให้แก่วงจรนะครับจ่ายกระแสให้กับวงจรครับ
รอสักพักหนึ่งครับให้ตัว Arduino Uno ของเราบูตขึ้นมานะครับก็จะเห็นหน้าจอ แอล ซี ดี ของเราตอนนี้ T คือ temperature หรือค่าอุณหภูมิตอนนี้นะครับวัดได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับทับ สามสิบ สามสิบ คือค่าที่เราตั้งไว้นะครับแต่รีเลย์จะทำงานก็ต่อเมื่อค่า humid หรือค่านะครับ humidity หรือค่าความชื้นนั้นสูงกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือตอนนี้วัดได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมากกว่าค่าที่เราเซตไว้คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับที่ขีดทับด้านหลังนะครับโดยค่าที่เราเซตนะครับสามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ในซอฟต์แวร์ครับอาจจะเอาทับสิบสาม สิบห้า หรือ ยี่สิบ ก็ได้นะครับเราสามารถที่จะทำการ burn โค้ดเข้าไปใหม่ในที่นี้ครับเราก็จะทำการให้โค้ดออกไปด้วยนะครับเราเราจึงสามารถที่จะทำการแก้ไขโค้ดเปลี่ยนแปลงโค้ดตามความต้องการของเราได้นั่นเองนะครับ เมื่อนะครับค่าความชื้นของเราตอนนี้นะวัดได้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนก็สั่งให้ตัวรีเลย์นั้น on ครับ ในที่นี้เราก็จะเห็นในส่วนของตัวรีเลย์มีไฟสีเขียวติดนั่นแสดงว่ารีเลย์ทำงานนะคะเดียวกันครับก็จะมี buzzer นะครับเสียง buzzer ออกมานะครับโดยเว้นระยะห่างระหว่างนะครับดังกับไม่ดังอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย millisec เพื่อเป็นการแจ้งเตือนผู้ใช้งานว่าณตอนนี้นั้น สามารถจะวัดค่าความชื้นได้สูงกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ เกิดเสียงแจ้งเตือนและสั่งให้ตัวรีเลย์ on เพื่อทำหน้าที่ในการนะครับส่งผ่านกระแสนะครับหรือว่าต่อวงจรให้ตัวพัดลมนั้นสามารถที่จะทำงานได้นั่นเอง โดยนะพัดลมที่เราใช้ครับจะต้องมีกระแสไม่สูงเกินกว่า สิบ แอมป์หรืออยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์เมื่อใช้ไฟบ้านครับ แต่ในที่นี้ครับเราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งไฟบ้านไฟ สิบสอง โวลต์ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ เพื่อให้พัดลมนั้นสามารถจะทำงานได้ตามต้องการตามที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ค่านะครับความชื้นของเรานะว่าได้ สี่สิบเอ็ด สูงกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งไว้นะครับทำให้รีเลย์ on ก็คือไฟสีเขียวติดและมีเสียงออกที่ buzzer เป็นลักษณะเสียงแบบกระพริบทุกๆ ห้าร้อย millisec นั่นเองนะครับ นะครับ ถ้าเกิดได้อยากได้เสียงดังเราก็เอาสติ๊กเกอร์ออกได้นะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้ ครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องควบคุมนะครับ อบความชื้นข้าวอัตโนมัติโดยใช้เซ็นเซอร์ ดี เอส ที หนึ่ง หนึ่ง ควบคุมด้วยตัว Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ